เจอกันใน Roblox อีกแล้ว ซึ่ง เวลาถ่ายก็จะถ่ายเพียงแค่ในเกม Roblox เท่านั้นมั้ง เล่นแบบอะไรดี เฮ้ยว่าแต่เพื่อนๆเล่นอะไรกันอยู่ เฮ้ยอันนาอันนา อันนาอันนาเล่นเกมนั้นไม่เอาเล่นละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน แป๊บนึงนะเล่นเกมอะไรดี เล่นอะไรดีอ่ะ เล่น อันไหนดีอะ เรียกไม่ถูกเลย เล่นอันไหนดี
ฮะ
เล่นอั
อยู่บ้าน
นนี้แล้วกัน เล่นอันนี้นะครับ เอ้ยเล่นอันนี้นะคะ ไปเริ่มเล่นกันเลย อันนี้ก็ แป๊บนึงนะ ทุกคนอาจจะไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นในเกมเรายืนอยู่บนลู่วิ่ง เดี๋ยว ย้ายอันนี้ก่อนโอ๊ยไปแล้วอะไม่ต้องย้ายเละไปก่อน โอ้โหไม่น่ารีบเลยเราเอ้ย เดี๋ยวออกด่านใหม่ดีกว่าเดี๋ยวเข้าใหม่จะได้นั่น จริงๆไม่ได้นั่นหรอกแต่ว่าเวลามันจะไอ้นั่นลง โอเครอได้เลยครับ เฮ้ยรอกันได้เลยค่ะโอ้ชอบหลุดคำพูดตลอดเลย อ่าฮะเอาก็มายืนอยู่ข้างหน้านี้เลย ไปอันนั้นดีกว่า ไปได้ไหมโดดไปได้ไหมอ่ะไม่น่าถึง ไปสีแดง อันนี้ก็ได้ เกือบตกเมื่อกี้ โอเคต่อไปสีแดง สีแดงขอข้างหน้านั้นไม่เอาไม่ถึงอ่ะโอ้ สีขาวนะ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า โอเค ว่าไม่เค ต่อไปเป็นสีเทา ไม่ทันแน่เลย ทันอยู่ ต่อไปสีขาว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  อย่ารีบเลิศแต่ก็ไปชนะครับไม่ชนะ <laughs> แต่ว่าไม่ได้อันดับ3ด้วยโอ้โคตรเซ็งเลยอ่ะ โอ้ไปเล่นแบบอื่นกันทุกคน แป๊บนึงนะ กล้องติดเกม โอเคไม่ได้นะคะเราก็ไปเล่นแบบอื่นกัน อาจจะได้ยินเสียงฟึบฟึบฟึบก็คือเรายืนอยู่บนลู่วิ่งนะทุกคน เล่นเกมเลยดี เล่นเกม ถ้าใครมีเกมมาแนะนำก็บอกได้นะ ถ้าใครอยากให้เล่นเกมแล้วก็บอกมาได้ คลิปนี้ก็ยาวเหมือนคลิปอันนั้น โอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่น Obby Show ทุกคนกัน โอเคค่ะ มาเล่น Obby Show ทุกคนกันเลยนะ ที่เราทำคลิปนี้ไม่ได้เพื่ออะไรหรอกเพราะว่าทุกคนเขาบางคนเขาเบื่อ เฮ้ย บางคนเขาเบื่อสกุชชี่เพราะช่องหลักเราชอบทำไม่จริงๆเราชอบทำเกี่ยวกับสกุชชี่มากแต่ว่าไม่รู้ว่าทุกคนอาจจะเบื่อหรือเปล่าบางคนเบื่อแล้วอ่ะ ก็เลยมาทำคลิปที่เกี่ยวกับ Roblox เอ้ย คือรู้ไหม จริงๆอะตอนแรกอะขอดูมุมนี้แล้วกันนะจริงๆตอนแรกอะเราไม่รู้จัก แอปนี้คือมันเป็น ตอนแรกเราไม่ได้ทำเกี่ยวกับ Roblox เลยเพราะว่า มันโทรศัพท์เราอะ มันถ่ายออกนอกไอ้นั่นไม่ได้แล้วก็แต่เราไปเจอแอปหนึ่งมันช่วยได้ที่เขาบอกว่าใน YouTube แบบมันมีอันนั้นอยู่ ก็ไปโหลดใช้แล้วก็ใช้ได้จริงๆไม่ได้โดนหลอกแล้วก็ใช้ดีด้วย อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงขอโทษด้วยแป๊บนึงนะทุกคนพี่โชเบา โอ๊ยตกแป๊บนึง โหตกอีกแล้ว ทำไมคนพวกนี้เขากระจอกจังเลย เขากระโดดแค่ไม่ถึงไอ้นั้นเขาก็ตกละ หมายถึงคนที่กระจอกก็คือเราเองใช่ เดี๋ยวโดดตรงนี้ก่อน ใครเนี่ย เบคอนค้าง โอเคเราก็จะไปตรงนั้นได้เลย เกือบตก คือเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราจะไปเล่นออบบี้อ่านหนึ่งนะ คลิปนี้คือแบบ10 นาทีกว่าๆได้ น่าจะเลย10 นาทีอะ เดี๋ยวไปเล่นอันนั้นดีกว่าทุกคนซาริโอค่ะ มันจะเป็น obby เหมือนกันนั่นแหละมันเป็น obby ซาริโอ ไหน หาก่อน เพราะเราเล่นไปหลาย map อยู่เหมือนกัน นี่ค่ะ ไม่ใช่ นี่ค่ะซาริโอ เล่นบ่อยมากอันเนี้ย อุ้ยเสียงดัง โอเคเดี๋ยวเราจะ warp ไปด่านนี้เลย ไปกันแล้วเราขอ reset ตัวก่อน ผมหายไปไหนผมเรียกแก่เฉย ช่างเหอะ โอ๊ย เลือดลดอีกแล้ว แต่เนี้ยคือไม่ผ่านสักที ใช่ไม่ผ่านสักทีแล้วก็ไม่ผ่านเลยจริงๆด้วยอะ แต่จะค่อยๆไปแล้วนะ ไม่ค่อยๆจริงๆแล้ว เก็บก็ขึ้นไปด้านบนเลย ค่อยๆไป ผ่านแล้ว คือแบบประเด็นโอ๊ย ประเด็นที่เราจะตกนั่นแหละ โอ๊ย โอเค ถือว่า เดี๋ยวเราจะเล่าเรื่องให้ฟังนะคือที่เราเริ่มต้นมาการถ่ายคลิป Roblox แล้วก็เพราะว่า เราอ่ะ อันนี้เราเล่าให้ทุกคนฟังไปแล้วแต่บาง ก็คือ ทุกคนเราทำคลิปที่เกี่ยวกับสกุชี่บ้างอะไรนู่นนี่บ้างเยอะเกินไปแล้วเราก็กลัวว่าทุกคนจะเบื่อนะก็เลยทำคลิปเกี่ยวกับพวกนี้มาให้ดูใหม่ ก็ เป็นสาเหตุแล้วก็แต่เราไม่รู้ว่าเราจะถ่ายคลิปแบบ Roblox ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วเราก็ไปเจอ map เอ้ยไม่เราก็ไปเข้า YouTube แป๊บนึงนะ โอเคก็มาต่อนะทุกคน ที่เรา ลงคลิปนี้มาไม่ได้เป็นเพราะอะไรแต่ว่า ก็ไปเจอใน YouTube มาเขาบอกนะทุกคน เล่นแบบอะไรดี โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนแล้วไปเจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย